สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Jazz ตัว Modulo นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้านิยมนะครับนำไปใส่กับรถนะครับโดยเฉพาะรถ Honda Freed นะครับอันนี้นิยมมากเลยนะครับกับล้อตัวนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับสเปค4รู100คุณเอาไปใส่กับ City Jazz Freed Brio และ Mobilio ได้หมดเลยที่เป็นของ Honda 4รู100นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับให้ดูก่อนเลยนะมันเป็นล้อสภาพใหม่นะครับอันนี้คือเราเก็บไว้นะถ้าไม่เก็บนี่หาสภาพนี้ไม่ได้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ16นะครับกว้าง6นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่53นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่53นะครับล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ